สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหานะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงานยึดเหนี่ยวนะครับในนิวเคลียสนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะเราคำนวณมาแล้วนะครับว่า มวล หนึ่ง ยู นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานนะครับ ก็จะมีพลังงานเนี่ย เก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ อ่าอันนี้ถ้าเกิดใครลืมแล้วก็ย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยโจทย์โดยส่วนใหญ่นะครับเขาจะกำหนดมาให้เลยว่า มวล หนึ่ง ยู เนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานนะครับ จะเป็นพลังงานเท่าไหร่ เราก็ใช้ ของที่โจทย์ให้มาไปเลยนะครับ เพราะว่าเลขมันจะสวยนะครับ บางทีก็ส่วนใหญ่จะใช้ เก้าร้อยสามสิบ นะครับเมกะอิเล็กตรอนโวลต์เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใช้เลขเป๊ะๆเนี่ยมัน มันเลขไม่สวยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยบางทีโจทย์หรือว่าข้อสอบเนี่ยเขากำหนดมาให้เลยนะครับ เพื่อจะทำให้เราคำนวณเลขง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามวลของนิวเคลียสนะครับ ก็คือมวลของ อ่าเป็นนิวเคลียสของดิวเทอรอนเนาะนะครับ ก็เรียกว่าไอ้โทษนะครับ เป็นมวลของ เป็นนิวเคลียสของดิวเทเรียมนะครับ ก็เรียกว่าดิวเทอรอนเนาะ นะครับ สัญลักษณ์ก็คือ H นะครับ ก็คือเป็นไอโซโทปของไฮโดรเจนนะครับ มี โปรตอนนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีนิวตรอน หนึ่งตัว อันนี้ไม่งงนะครับ ก็คือ เลขล่างเนี่ยแสดงถึงจำนวนโปรตอนเนาะ เลขบนแสดงถึงอะไรครับจำนวนโปรตอนบวกนิวตรอนนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็จะมีหนึ่งโปรตอนหนึ่งนิวตรอนนะครับ ซึ่งมวลของนิวเคลียสของดิวเทอรอนนะครับเขาบอกว่า เท่ากับ สองจุดศูนย์หนึ่งสามหก ยู นะครับ อันนี้โอเคเนาะ แล้วเขาก็บอกมาอีกว่าถ้าเป็นมวลของโปรตอนเดี่ยวๆนะครับ แบบอยู่เดี่ยวๆเลยนะ ก็คือมีมวลเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม ยู นะครับ อันนี้ก็คือค่าเหมือนกับที่ในตารางที่เคยสอนไปนะครับ ส่วนของมวลของนิวตรอนเนี่ยก็จะมากกว่าโปรตอนเล็กน้อยเนาะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด ยู นะครับ โอเคเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยเขาให้มาเลยว่ามวล หนึ่ง ยู ถ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานกลายเป็นพลังงานแล้วเนี่ยจะเท่าไหร่ ก็ใช้ค่านี้เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยข้อนี้เขาให้หาหลายอย่างเนาะ ก็คือหามวลพร่องนะครับ หรือว่า mass defect นะครับ แล้วก็พลังงานยึดเหนี่ยวหรือ binding energy นะครับ แล้วก็พลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนนะครับ ข้อสามเนี่ยเดี๋ยวลองคุยกันทีหลังเนาะ แต่ว่าข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยน่าจะคุ้นเคยเนาะ เพราะคลิปที่แล้วเราพูดถึงไปแล้วนะครับ อ่า เพื่อความไม่งงนะครับ ก็เลยหนีบโจทย์ไว้แปะไว้ข้างๆนี่นะครับ จะได้ดูเทียบกันง่ายๆนะครับ อาหารมวลพร่องนะครับ มวลพร่องคืออะไร ก็เราทราบแล้วใช่ไหมครับว่า มวลของอนุภาคในนิวเคลียสเนี่ย ถ้าอยู่รวมกันเป็นนิวเคลียสเนี่ย มันจะมีมวลน้อยกว่า ถ้ามันอยู่แยกกันถูกไหมครับ อ่า เพราะนั้นเนี่ย เวลามันอยู่รวมกันเป็นนิวเคลียสเนี่ย มวลน้อยกว่า เพราะว่า มวลที่มันหายไปเนี่ย ก็กลายเป็นพลังงานยึดเหนี่ยว ระหว่างอนุภาคในนิวเคลียสนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจะหาว่ามวลพร่องเนี่ยมันเท่าไหร่ ก็คือมวลที่หายไปนั่นเองนะครับ มวลที่มันพร่องลงไปนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากเลย อันนี้เป็นดิวเทอรอนเนาะ ก็มีหนึ่งโปรตอนหนึ่งนิวตรอนนะครับ เราก็เอามวล ที่อยู่แยกกันนะครับ ลบกับมวลที่อยู่เป็นนิวเคลียสโอเคไหมครับ เพราะในที่นี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งโปรตอนหนึ่งนิวตรอนเนาะอันนี้ก็คือมวลรวมตอนที่มันอยู่แยกกันนะครับแล้วก็ลบกับ มวลตอนที่มันอยู่รวมกันเป็นนิวเคลียสนะครับ แล้วก็แทนค่าลงไปเนาะมวลของโปรตอนก็ตามนี้นะครับที่เขาให้มา แล้วก็มวลของนิวตรอนนะครับอันนี้ก็ที่เขาให้มานะครับอันนี้เนี่ยถ้าเขาไม่ให้มาเราไปเติมไปเปิดตารางดูก็ได้นะครับ สองตัวนี้ครับเป็นมวลที่ตอนที่มันอยู่แยกกันแบบอิสระนะ เสร็จแล้วเนี่ยมวลของนิวเคลียสนะครับก็คือที่เขาให้มาเนาะ สองจุดศูนย์หนึ่งสามหก ยู นะครับ ก็ถ้าคิดเลขออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ยู เนาะนะครับอันนี้ลองคิดเลขดูอีกทีนะครับเผื่อผมคิดเลขผิด นะครับถ้าผมคิดเลขผิดก็ message มาบอกเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเพราะนั้นเนี่ยมวลที่มันพร่องออกไปที่มันหายไปเนาะก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ยู นะครับซึ่งมวลจำนวนนี้นะครับก็ กลายเป็นพลังงานยึดเหนี่ยวของนิวคลีออนนะครับหรือว่าอนุภาคในนิวเคลียสนะครับ ซึ่งเราก็เอาไปคำนวณหาพลังงานยึดเหนี่ยวต่อได้เลยนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้สมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี square แล้วเนาะเพราะว่าอันนี้เขาบอกมาเลยว่า มวล หนึ่ง ยู เนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานเนี่ยคือ เก้าร้อยสามสิบ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นมวล ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ยู เนี่ยจะเป็นพลังงานเท่าไหร่ นะครับเราก็หาได้ทันทีเลยง่ายมากเลยนะครับก็ จัดไปเลยนะครับก็คือเหมือนเทียบอะไรจะยางนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เขียนเขียนรัดรูปมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สองจุดสองสามสอง เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ อันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันนะครับลองคิดเลขดูก่อนนะครับว่าผมคิดเลขผิดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยไม่มีอะไรมากพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนนะครับ ก็คือเอาพลังงานยึดเหนี่ยวเนี่ยมาหารด้วยอะไรครับ จำนวนนิวคลีออน จำนวนนิวคลีออนคืออะไร ก็คือนิวคลีออนก็คืออะไรครับอนุภาคในนิวเคลียสนะครับ ในนี้เนี่ยนิวเคลียสเนี่ยมีสองอนุภาคเนาะก็คือ โปรตอนหนึ่งตัว นิวตรอนหนึ่งตัวใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยก็คือหารสองนั่นเอง นะครับเอามาหารสองเลยนะครับหรือง่ายๆเลยก็คือเหมือนเอาไปหารอะไรครับหารเลขมวลนั่นเองก็คือหารเลขบนตัวนี้นะครับหารเลขมวลไปเลยก็คือหารสองนะครับก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหก เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ถามว่าพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนเนี่ย จะคำนวณหามาทำไมนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะศึกษานะครับว่า พลังงานยึดเหนี่ยวของ ธาตุ กัมมันตรังสีตัวไหนเนี่ยมันมากมันน้อยถูกไหมครับเวลาเราจะเปรียบเทียบกันเนี่ย เราก็ต้องหาร จำนวนนิวคลีออนเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยสมมติว่า อย่างยูเรเนียมเนี่ยมี จำนวนนิวคลีออนเนี่ย ตั้งสองร้อยสามสิบแปดตัวถูกไหมครับ อ่าอย่าง อนุภาคอัลฟา หรือว่า นิวเคลียสของฮีเลียมนะครับ มันก็มีแค่สี่ตัว ถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย ยูเรเนียมก็ต้องมีพลังงานยึดเหนี่ยวเยอะกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าทำไมครับ มันมีจำนวน นิวคลีออนมากกว่าใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเวลามาเปรียบเทียบค่ากันมันก็เปรียบเทียบไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเพื่อความแฟร์เนี่ยก็ต้องเอา พลังงานยึดเหนี่ยวเนี่ยไปหารด้วยจำนวนนิวคลีออนนะครับ จะได้ จะได้ค่าเอาค่ามาเปรียบเทียบกันได้นะครับ ซึ่ง ค่าที่เขาศึกษามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นไปตามตารางนะครับ อันนี้ก็คือพลังงานยึดเหนี่ยวต่อ นิวคลีออนนะครับ ก็คือหาพลังงานยึดเหนี่ยวมาแล้วก็หารด้วย จำนวนนิวคลีออนนะครับ หรือว่าหารด้วยเลขมวลนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามกราฟนี้นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเราก็ดูไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่อธิบายละเอียดเนาะ เดี๋ยวอธิบายละเอียดมากเราจะงงนะครับ คิดว่าปกติ ถ้าเป็นข้อสอบแพทสองหรือว่าฟิสิกส์สามัญเนี่ย จะไม่ออกไอ้ตัววิเคราะห์ตรงนี้เท่าไหร่ เพราะว่า มันมีประเด็นออกน้อย แล้วก็ถ้าออกละเอียดมากเนี่ยนักเรียนจะงง เพราะว่านักเรียนยัง มีความรู้ไม่ถึงนะครับ ก็ เพราะนั้นก็อันนี้ก็ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เคยเห็นเนี่ยข้อสอบ เรื่องนี้ครับก็จะเป็นคำนวณนั่นแหละ แต่บางทีมันจะคำนวณแบบคิดหลายชั้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ เป็นตัวอย่างแบบ เบสิกที่สุดนะครับ ก็ลองทำแบบง่ายๆก่อน แล้วเราก็ทำข้อยากขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อไปตามลำดับนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ